เดี๋ยวก็เข้ามาพี่
เอาใหม่บ่นี่เอาใหม่บ่เริ่มใหม่บ่
เอออีลีนี่แหละเอาสวัสดีพี่น้อง
กลับสบายดีเด้อพี่น้องเด้อคือนานแหละแท้ว่า
<laughs> มื้อนี้สิไปกับนางปุ้งได้มื้อนี้พี่น้องค่ะ สิไปกับนางปุ้งสิไปซื้อน้ำซื้อนมซื้อน้ำตาลพี่น้องยังบ่แล้วเมื่อวานนี้
เลย ยังบ่แล้ว อืมเครื่องยังบ่
ภารกิจเรายังทำไม่เสร็จเลยอ่าเพิ่นก็อยากไปพ่อเพิ่นพุ่นแม่ปุ้งก็อยากทำบุญคือกัน
<laughs>
<laughs> ถามว่าสิขี่รถได้บ่ได้ว่าซั่นอ่ะได้ก็ไป
โอ้ยขอยละขี่ไปผู้เดียวข่อยขี่ไปว่างๆ
เพิ่นก็มาแต่หาหมอบางอย่างนี่พี่น้อง
ไปหาหมอ
และอันซุมเฮาก็สิขี่รถไปซื้อเอาน้ำเอาหยังมาให้มันครบพี่น้องเอ้ยนมน่าจะปองเถามาใส่สองพอเนาะ
ปวดท้อง ใหญ่บ่
นมสองปองบ่อันนั้นนะนมมันนั่นน่ะมันเป็นธง
เออ นมเฮาสิใส่ข้าวจี่นะ
ธงใหญ่ อืมเพราะว่าซ่าน่ะมันซ่าน่ะมีสี่
สามเลยเนาะว่าสองสองปองมันสิไปพอ ข้าวจี่บักหลายหนึ่ง
เขาจีอันนั้นเขาจีหวานได้น่ะนะ
หืม
เขาจีหวานก็สิใส่ตัวไปเบิ่งดูมาแล้วอะไร
บ่แล้วใส่แต่ข้าวจี่เผา
เออเขาจีเป้าน่ะบ่ได้หลายปานใดสิบ่พอบ่ซองปองหืมเสียงอันนกน่ะนั่นมื้ออื่นก็สิวุ่นวันกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยโพดโพแตกชวดชวดบ่พอคือสิกินหลายแท้สามฮะหลายเติบบ่สี่ธงเอาจากปองสี่ปองห่านไอ้บอยเอ้ยเฮาเว้าใกล้บอยว่านี่ว่าช่องปองก็สิพอยันเงินบ่พอ
ได้จังสิหยอดหนึ่งหยอดหนึ่งนะ
ใส่เยอะเธอละยอดเถอะ
โอ้ยมันก็บ่แซ่บเลยเนาะ
ใส่ให้มันแซ่บไปเลย
บ่เห็นบ่ซุมเองใส่ตัวแต่ตัวบ่เห็นเองใส่บุญ
ฮะ ของเองบ่ได้อยู่นำเอาเงินให้แล้วก็
ใส่จนเต็ม
โอ้เอาจนเต็มจนแซ่บ
ใส่แซ่บๆนัวๆใส่หน่อยมันก็บ่แซ่บแหละเนาะเพราะเนี่ยเขาจีเป่าเขาก็ใส่กินกับนมเฮ้ย
ใส่แซ่บๆนัวๆนางจิวว่าเออ เอาจากสี่ปองซะนะ อืมเอาสี่ปองแล้วเราก็ไปซื้อนมนมตัวนั้นเราซื้อเป็นถุงเอา เพราะว่ามีคอฟฟี่เมตนำของนางอะนะไปเอาให้มันแหน่เฮ้ยของบักตะวัน ตะวันน้อยชอยจุขี่รถซาเล้งพ่อใหญ่ซีคือเก่าพี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีรถพี่น้องอย่างว่ายากยากสาวสุนีก็ได้การที่ทำบุญ แต่ว่าใจอยากไปหั้นนะอ้ายเพิ่นก็สั่งว่าเออมาไลฟ์สดเมื่อวานนี้ก็ลิ้วเลยรถจักรไปผู้เดียวพี่น้องคะคู่ใจเลยกับลูกชายคันนี้แหละ <coughs> ลิ้วเลยพาเพิ่นต้นคุ้มต้นโศกไปหมู่บ้านนี่ก็ซัดฮอดปากซองซื้อของมาก็ดีใจถึงอ้ายบอยเพิ่นซอย เพราะว่าเพิ่นไลฟ์สดก่อนหั้นเพิ่นก็ได้เงินมาแล้วเพิ่นก็เอามาให้น้องซื้อซื้อของลงทานน้องก็ดีใจขอบใจอ้ายซอย นอนจนบ่หลับเด้พี่น้องเอ้ยอันกลางคืนน่ะนอนฮอดบ่หลับคิดนำอันของลงทานว่าสิได้หยังแหน่ลงหั้นนะนอน นอนบ่หลับ ก็เลยว่าเออมาตั้งลุกมาตั้งนะโม เออว่าผ่อนคลายว่ะผ่อนคลายซะก่อนว่ามื้ออื่นค่อยว่าใหม่พอตื่นมาทุกอย่างก็เรียบร้อย ทีนี้ก็สิไปซื้อแม่ใหญ่
บ่ได้ไปอีกแล้ว เออ
ออกแต่รถค่ะ
เอ อ
หนูจะเอารถไปอีกแล
อ้าวหนูไปหาซื้อ
้ว
ก็คือจากมาเด้อ
เครื่องไป
รถนี้รถพ่อใหญ่สีค่ะสายบุญจ้าอย่าพอกก็เต
บ้านเฮานะ มัน็เป็นอันนี้แห่งยามาเฮาว่าเงินกีบลาวเฮานะอย่าอยากมา
มรถ เอาออกแน่นะเจ้านะแน่ใส่หัวเจ้านะ นี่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  ไผ่คืองามแท้อีไผ่ป้าดคือกันกับอีแทน
มึงสิมานอนบ่
เจ้าขาวกระโดดไปลอยอยู่
เออ น้องสาวหลาไปกรุงเทพซะมางามแท้ สาวสุรีก็สิไปกรุงเทพซะบ่
ไป อยากไปเด้
โอ้ยครับอันนี้นะอยู่นี่กัน
หน้าจังสีขาว
ว่าไปกรุงเทพเหรอสู งามเลยหมอเอ้ยเขาก็มันยังน้อย
หน้าแหล่เฮาผัดอยากไปกรุงเทพเด้
หัวมันก็ยังงามอยู่บ่
เฮ้ยปะ ขึ้นรถเท้า
เอาตัวไปตัวก็ซื้อเลยแล้วนะปิดหนานะเฮ้ย ขากอยู่ได้มันนม
หมอคุกก็บ่เอาหน้าแหล่บ่เลยพี่น้อง
อันนี้แห้งเป็นตะหน่ายเวลาถ่ายคลิปแห้งเห็นขากมัน
บ่แม่นกล้องหน้าบ่
หนานะ
มันบ่ไปกล้องหน้าบ่
เอา กะกล้องนี่แล้วสิให้ถ่ายกล้องได้สักถ่ายตัวเองนี่
กล้องหลัง บ่เองว่ายันว่าโตออกกล้อง
ก็ถ่ายบนอันหนทางเราอะเนาะ
ไอ้ยะ
อ้าเออ
สิสิบ่ได้ไปคลอดลูกเลยบ่พี่น้อง
<laughs> เอาซาเล้งไปคลอดลูก เอามาพอกันอยู่นี่แหละเออก็เรียกว่านางดาว
ไป
<laughs> คือมาคือนางดาวเลย
เอาห่านนี่ก่อน
โอ้หน่อไม้ใหญ่ก็จะปอกหน่อไม้ให้ยังอันนั้น
บาดหน่อไม้ใหญ่ เดี๋ยวลงแกงตอนไหน
เผือกบ่อันนั้นนะไปเบิ่งกันเด้อ
แกงมาแรงบ่
ไปเบิ่งเผือกก็จะกินเผือก <laughs> เห็ดหวานเผือกนะ
เออ
โอ้ยมื้ออื่นสิลงไปกินหวานเผือก <laughs>
เฮ็ดลงทานบ่ เฮ็ดหยังแหละนี่นะ
สิเฮ็ดหวาน
ว่า
เออเฮ็ดหวาน
เฮ็ดน้ำเจ้า
เออ
หวานหวาน
เออหลาย เฮ็ดหวานหั่นแหละ
เออค่ะ
เออ
อืม
เออ
ค่ะเนาะ
อีแม่เฮ็ดมันแซ่บๆได้
อยากให้อยากให้มันงามนะเฮ้ยเขาท่าเฮ้ยอยากให้มันงามนะ
เออ อ่า หวานเผือก
หลายคนแหละเอาหวานเอาเออเอาหนักกันเป็นปานี่ก็เอาหนัก
อืม เขาจี้ก็หลายเลย
เอาจีกันหลายหวานนะ
วันนี้ตัวได้เอานั่น
เออแม่นความ
มีกี่พรบ่
ตัว
เออน่ะก็น้ำคือกัน
แต่หลอกแต่เลี้ยง
จุมัน
เออแล้วเฮ็ด
จุ
น้ำโอหลอก
แบบไหมบัดนี้
เจแปบ่นะ
โอเลี้ยง
อืม
น้ำโอหลอกโอเลี้ยงแต่หลอก
เออแสดงว่าหลายมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยซ้ำสิกิน
หลาย
โอ้ยถือกระตาไปนำเด้อปะนี่
เขาเฮ็ดไอ้คนแขกกินที่บ้านเองกิน
เอาเฮาก็เป็นอ่ะก็กินคือกันนั่นแหละเฮาเองก็อยากคือเนาะ
คนมาถิ่มพีมาอื่นกิน
เออ มื้ออื่นเฮาก็สิไป
กินซอยกันหลายแห่งดี
มื้ออื่นเฮาก็สิไปถิ่มพีคือ
มัน
หลาย
กัน
จังบ่คายหน้าคายตา
อืมมันจังบอกคายหน้า
อืม
หมู่บ้าน
คายตาบาดมือ
มันจะอิ่ม
อะไรแหละ
เออ
จะอิ่มจังพี
เจ้าได้อันหนึ่งก็ได้อันหนึ่งซอยกัน
มันเป็นมาแล้วก็เฮ็ดไปตามมันเป็น
อ่า ซุมเฒ่านางน้อยก็สิอันก็เฮ็ดหวานเผือกกับอัน
อืม
เราก็สิเฮ็ดหวานเว้ยเราก็สิมาคือกัน
น่ะ เออกับสาคูอืมบ้าน
ตำลำตำดี
อืม
บ้านอันน่ะ
เด้หวานก็ได้หมู่เลยดิ
ตำละ
อ่าบ้านนาห้วยกอก
อ่า
หวานเผือกตั้งคู่คาละซองเฮาก็ได้
เออ
อ่าอ่า
ผู้เพิ่นก็เฮ็ดหวานนั่นแหละมาอืม
หลายคนเห็ดเลย
หลายคนเฮ็ดกินบ่เบิด
เอาวิประเสวุ่นได้
อืม
บ้านมาบ่เบิดเมืองแต่ผู้ทองก็คือ
อืม เออ คือสิคุ้มคือสิอิ่มอยู่ดอกอืม
เออมาเบิดเมืองไซบุทองพี่น้องเอ้ย
ไม่มืออื่นพนักงานพนักงานก็มา
แม่นใด
แม่นแหละแม่นนั่นแหละ
ได้ของของการนั่นของการนี่
มาหลายใดอ่ะ
มาแหละ
อืมของการ
เพราะว่าเฮากับบ้านเฮาก็ใกล้เมืองแน่
แต่ละหมู่บ้านเนาะอืมหมู่ของการปกครองปกครองมาเบิด
อืม
อืมบ้านกับบ้านใกล้เมืองแมลงน่ะมีอันนั้นบ่มีลำบ่แซ่บอันนี้ราคา
อืม
เอาจังอันเฮ้ย
ลายบ่อันน้ำมันกระทง
อ่ากาแฟสองถุง กาแฟสองถุงน้ำชาอีกสี่ถุง
สามทงพอ
โอวัลติน โอวัลตินสามถุง
เพอโอนตินน่ะบ่ได้เปลืองเพราะว่ามันหวาน
อืมมันหวานอยู่แล้วสามถุงพอ
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไปใส่อันนั้น อันนี้นะพี่น้อง ตัวนี้นะเขาสิเอาไปใส่อัน
น้ำตาลเป็นโลนะ
เออถุงโลเดี๋ยวจะเอาไปยังถุงน้อย อันนี้นม นมถุงพี่น้อง นมถุงสิไปใส่หน้าน้ำชง เออ น้ำตาลบัดนี้ นับมา
ตาล
เอาให้แซ่บๆเลยหลายเติบได้
อืม
ไล่เบิ่งดูหาแม่ค้าน้ำนี่
กาแฟนี่ก็กาแฟกับเปลืองนะแม่ค้าขายน้ำ
สาวจิ๋วเคยเฮ็ดน้ำมาก่อน กาแฟน่ะสิเปลืองเฮ้ย
เออ
กาแฟน่ะสิเปลืองกว่าหมู่กับชาก็บ่หวานเดะ
หวานพวกนี้นะเออ
ชาเนี่ยก็เปลือง มีแต่โอวัลตินน่ะสิไคแน่
อืมหกโลพอ
อย่างละ หกโลพอบ่เฒ่าบ่พอนะเองว่า
อืม
ย่านตุกละสามโลผู้บ่จักน้ำตาลนี่
หืม
ตุกละสองโลผู้บ่จัก
กาแฟนั่นจะทง
สอง
กาแฟสองทงอืม
ก็ได้สองตุก กาแฟอันนี้เอาสี่ถุง
กาแฟ
กาแฟเอาสี่ถุง
สี่ทง
อืม แล้วก็อันโอวัลติน โอวัลตินกับชา
อ่าพอบัด
เออ เอา
โอวัลตินน่ะบ่เปลืองเพอเพิ่นหวานเด้
อ่า เอาไอ้บอยเราบอกว่าคันเงินบ่พอจังบ่ได้จังซื้อเราอะ
อืม
ให้มาก่อนเราอะพอเราเอาเงินให้เองมาล้านสี่แสน
อืม
กับพันหกได้เงินมาน่ะล้านสี่แสนกับพันหกแล้วเราสิมาซื้อพวกนี้พี่น้อง พวกน้ำตาลพวกนม
เมื่อเราบอกแนวใส่มันนะคอฟฟี่เมทเขามีแล้วเนาะคอฟฟี่เมทซื้อมาเรียบร้อย
เบิด คอฟฟี่เมทซื้อแล้ว อ่า
เพราะว่าคอฟฟี่เมทมันมัน
ปะ
มันแทนนั่นนมมันเด้
เออเออแทนนมมันเออ
เฮาบ่ใส่ก็ได้มันสิมันแต่แต่คือเฮาส่งขายในห้างนี้เฮาแหละเฮาต้องใส่อันนี้เฮาส่งอันนี้ใส่แต่นะคอฟฟี่เมทพอมันก็มันอยู่แล้ว
อ่า อะโกย
แทนนมมัน
อดัม มา ไล่เบิดเลยเฮ้ย
ยังเอาอะไรไหม
อันนี้นะแม่ยังก่ออันนี้นะ อันนี้นะบ่เฮ้ย
นั่นแหละเองบอกตัวนั้นเออ
เออ เองสิเอาไปใส่หนาเองมันจังสิบ่ดำ
เอาอะไรไหม เอาไปห่อหนาห่อ ตาเนี่ย ให้เราไปห้องเพลงห้องเพลิง
นี่เฮ้ยกระพงกาแฟก็มี อยู่นี่นะ แปดสิบบาท ถือกว่าอยู่ปากซ่องอีกได้พี่น้องเอ้ย เฮาเราซื้อมาแต่ปากซ่องอะ แพง อุตส่าห์ว่าหอบมาตั้งไกล ใส่เบิดแล้วเอาไปแล้วเอาสู หมูมาเก็บผัดเอาไป
รถเห็นเด้อแม่ค่ะซื้อลาย
ซื้อไปทำบุญน่ะอย่าคิดเต็มนะคะแม่ค้าคนสวย
แม่ค่ะรถเห็นเด้อซื้อไปทำบุญนะนะ
สามร้อยสิบห้าบาทเอาแต่สามร้อยเด้อ
เออจดไว้อันนี้มาจด จดให้เอื้อยแน่ พอสิได้เอาไปบอกหัวหน้า เขียนบิลให้พร้อม เช็คบิลให้หน่อยแล้วก็น้ำพร้อม
น้ำส้มน้ำหวาน
เอาอยู่นี่แหละ
น้ำส้มน้ำหวาน
หักรุด อ่านขั้นเงินกีบนะเท่าไรน้ำนะ อืม เด้ สิบสองแล้วต้อง
อารมณ์นะ
เออสิบสองก็คอรุดอีกแล้วป่ะนี่
ขวดนะเป็นขวดนะ
เออเออเออ ก็สิเอาอยู
แข่งกันเลย่
แปด
เที่ยวหน้า
แปดแพ็ค สีเอาแปดแปดแพ็คเออครบสีทุกสีเลย
ครบสีเนาะ
นี่จะเอาทุกสีเลยพี่น้องค่ะ น้ำโคกนี่คนมัก เอาน้ำครกคนชอบ
ลองเลยเจอสีอย่าง เห็นเขาติด มันก็เลขมาเอาเลย
อืม ฮะ สิบแปดพันเป๊ปซี่นะ
น้ำตัวได้แพงกว่าหมูเป๊ปซี่
เป๊ปซี่เฮ้ย
เป็นยังมันคือแพงกัน
มัน
คนกินร้าน
มันเป็นยังมันจังแพงกว่าหมู่นั่นนะพี่น้องน้ำทุกสีนี่ถือซ้ำกันเบิ
เออ น้ำโคกน้ำแดงน้ำเขียวน้ำ
ด บัตรราคาเป๊ปซี่ผัดคนละแนว
เป๊ปซี่พันแพง มันแซ่บ
ขวดละสาห้าบาทแล้วจ้าพี่น้องค่ะน้ำนั่น
มันแซ่บกว่าหมูบ่
มันแซ่บกว่าหมู่บ่เป๊ปซี่ให้ซ่าเองกินนี่เด้อเองเองผู้มักกินนี่
หรือว่า หรือว่าคนนิยม
แซ่บเป๊ปซี่น่ะแซ่บกว่าหมู่
หรือว่าเป็นอาจแบบคนนิยมเนาะคนนิยมกินกว่าหมู
คนนิยม เอ้าโค้กกับเป๊ปซี่อ่านไปทำงานอยู่เมืองไทยก็ได้
ก็กินแต่เท่านี้ล่ะน้ำอื่นเขาก็บอกกินหรอก
อืม
ไทยก็กิน
เองก็ยังบ่ได้อยากให้น้ำแนวอื่น
อยู่ไทยก็นั่งกินข้าวตรงมีโค้กโลด ตรงมีโค้กโลด
ไล่เบิ่งซะก่อนคันมันอันนั้นก็เอาอีก
อยู่ห้างอยู่ยังคือกันได้พาไปกินซีดงซีดาก็ต้องเอาโค้กเป๊ปซี่โลดได้น้ำอื่น
ค่ามันบ่น่ะก็เอาฮอดสิบอันนี้นะเบิ่งเงินก่อนคันเงินเองนำเองยังเหลือก็ ไล่เบิ่งเงินซะก่อนเนาะ สิบไล่มันดูหาหก มีหยังอีกเนี่ยยังนังยังอันนั้นเนาะยังน้ำแข็ง
แข็งจอก
กับจอก ยังน้ำแข็งกับจอก ของกิน อาดำขายเท่าใดร้อยหกสิบบ่อันนี้นะสบายดี
พ่อใหญ่ละ
อันนี้น่ะเท่าใด
เด้พ่อใหญ่เรากินตัวนี้แล้ววะ
ร้อยหกสิบบ่
บอกเออตัวนี้เนาะอีพ่อเรากินตัวนี้เนาะตัวนี้เรากิน
อืม ตอนนี้ได้สามสาว
อืม
อยู่บันดาลเองถามมันร้อยห้าสิบ
เออเห็นพ่อใหญ่กินตัวนี้แหละของดำ
ร้อยหกสิบนี่แหละ
ขึ้นราคาใหม่เบิดแล้วเขาเอามาใหม่
นั่นอาแมวนั่นเออถามเมื่อวานนี่
แต่อัน
เออแสนซาวเฮ้ยเองว่าร้อยซาว
แต่อันนี้นะ
แสนซาวเออเขาขายแสนสิบ
แสนซาวพัน
แต่ดีวายนะก็ยังอันแต่กี้นั้นมีแต่แต่ขึ้นขึ้นเบิดซุอย่างนะ
เงินกีบนะ ขึ้นอยู่หันแห่งถือแต่เก่านะอันนี้ก็ยังแพงคือกันแต่เก่าก็ไปเอาเหล้าแล้วมากิน อืม
ขีดละซาวสามสิบพันนะเฮ้ยหาสิบพัน
อืมตัวนี้ก็ถือกว่าหมู่รุ่นนี้นะสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งแนวเออไล่เบิ่งก่อนคันเงินนั่นก็เอ้ยสิเอาเพิ่มอีก น้ำเท่าใด
เอาแต่เจ็ดสิบพันเด็กแพ็คละสามพันกีบตัวนั้นน่ะแฟนตานะเจ็ดสิบแพ็คหนึ่ง
อืม
ตัวอันเป๊ปซี่นะเจ็ดสิบแปดอันนี้สี่แสนเก้าสิบเจ็ดสิบแปดพันหาแสนหกสิบแปดเจ็ดร้อยอันนี้เจ็ดร้อย
ตัวน่ะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยน้ำนั้นรวมเบิดน่ะเท่าใดห้าแสน
หาแสน
เอาอีกมันฮอดสิบเฮ้ยไปเอามาอีกกิ้ว
น้ำเคี้ยวเด้น้ำเคี้ยวแค่เดียวนี่เด้
เออ เอามาใส่อีกซอง จดใส่เพิ่มซอง
เคี้ยวกับน้ำแดงอ้าวปูมันแดงอ๋อ
ป้าสามสิกินพี่น้องคะ เงินที่เหลือก็จะเอาไว้อัน
จำกินกับของลายคน มันที่ได้คนละชอบ
เนาะ
อืม
กะพังเบิ่งค่ะมัน
หลายคนเด้คนเบิดเมืองเนาะเมืองเมืองทองเนาะ
อืม
มันบ่คือแบบว่า มันบ่คือแบบว่างานแบบบุญธรรมดาเลยเฮ้ย
อืม
เดียวเนาะงานบุญแบบ
พากันเตรียมเฮ็ดของลงทาน
ทานธรรมดา เอ
เจ้าก็ต้องไปกินอยู่วัด
เจ็ดแสนแปดพัน
เจ็ดแสนบาทนี่ โอเคซ้ำนั่นแหละเพื่อน้ำก้อนอีกกับอันจอก เจ็ดแสนแปดพันพี่น้อง อันนี้จ่ายเป็นเงินตัวน้ำนี่จ่ายเป็นเงินกีบด้วยไอ้บอย แล้วก็พวกนี้อันเพิ่นสิไล่เป็นเงินบาทปะนี้เปลี่ยนกันตะกี้ว่าจะเอาเงินบาทมาซื้อตัวนี้ ตัวนี้เอาเงินบาทพวกนี้ไล่เป็นเงินบาท ถ้าไล่เป็นเงินกีบมันจะสูง น้ำใครแน่
น้องน้ำ ที่บัดหอดอย่างนี้นะ
มันเอา
เป็นแสนแสนพี่น้อง
หลายแสนเติบซื้อรถได้คันหนึ่งเจ็ดแปดแสน
เจ็ดแสน ยังอีกยังอีกน้ำเฮ้ยยังอีกน้ำก้อน
น้ำแข็ง
อืมน้ำก้อนน้ำแข็งค่ะ น้ำก้อนน้ำแข็งกับอันจอก
อืม
จอกที่เอาเท่าไรจอกเอา จอกไม่เอาเพิ่ม
เพิ่มมาแล้วเอาลายให้แล้วจอเฮา
เพราะว่าซื้อมากอะซื้อไก่บอยมามานับเบิ่งก่อนเลยเนาะ
อืม
มานับเบิ่งซะก่อน
จะซื้อมาค่ะ จะเอามาซ้ายเห็นไหม
ซ้ายเท่าไรตัวซื้อมาแต่ปากซอง
มันบินแล้วไง แล้วก็แต่ยังเหลือหลายเติบไปได้ละหกเจ็ดแปดเก้ายังเหลืออยู่เก้าร้อย
อืม
เงินพันหก
อ้าว แต่เราก็เล่นแล้วเนาะ
อืมพันหก หนึ่ง
หาผู้มาอันอันนะซอยนี่กว่า บอก บอกอันเศร้าดำ <laughs> หาผู้มาค้นกองซอยนี่เด้อ
เหลือหลายอยู่นะเหลืออยู่เจ็ดแสน
<laughs> อ่า อ่า
เงินล้านปลายหนึ่งสองสาม ยังเหลือหา หาแสน
อืม
เหลืออยู่หาเรือ หาเรือกะ เฮากะก็สิได้เก็บไว้ลงทานอีกครั้งต่อไปพี่น้องบ่ได้ใช้บ่ได้หยัง
แม่นแม่นเพราะว่าบางเทื่อมีงานมีหยังอีกเฮาก็
อ่า ก็สิเอาคืนให้บอยเพิ่น
มีงานคือแบบว่า ถ้าเป็นแบบงานบุญงานหยังอีกเฮาก็สิสามารถซื้ออันแบบเครื่องลงทานเด้ เนาะ
อ่าเป็นหยังอีก ถ้ามีหมองอันที่ว่าเราไปลงทานอีกเราก็จะเอาเงินจำนวนนี้นะไปทำลงทานต่อ
อืม แม่นเฮาบ่ได้เอาไปเฮ็ดแนวอื่นดอกพี่น้องเอ้ยเฮาเอามาลงทานเอามาทำบุญ
คือเราใส่นี่ซ้ำเราบอกนั่นก็มันเหลือมันเหลือแล้วเราก็เอาไปคืนอ้ายเพิ่น
อืม อืมแม่น
คืนหัวหน้าไป
จ้า
เท่าไรก็ สติกเธอนี่เงินฉัน
อืม
หกสิบบาท อันนี้เงินส่วนตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวจะจ่ายให้เจ๊เธอ
เต็มรถเลยค่ะ อ้าแดดโพดโพแดดบัดได้แดดก็ได้บัดนี้สิได้เกี่ยวเขาเลย
เดือนได้ก็ได้นะ
เดือนหนา แดดดีแล้ว
มาขอหกแม่แล้วที่เก่าเก่าแม่
บะ เออ
เดือนหนาวที่เก่า
จักไผสิได้ก่อนไผ <laughs> แบบว่าคาดคะเนอยู่แต่ว่าเฮาก็คิดว่ามันสิบ่ตรงดอกเฮาว่ะ
ที่เก้าเก่า
อืม
ไปเอโก้มาแล้ววันที่เก้าเก่าเขาไปหนัด
บ่ ไปเอโกนั่นวันที่ยี่สิบห้าเฮานะ อืม
ยิ้วต้องเอาแล้วสติกตัวนะ ไปจ่ายตรงเงิน
ยัง
มักสติกอันนี้บ่ตัวนะ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
หมดแล้ว
วันสบายดีป้าลุงเหรอตะวัน
มาแรงนี่ลงถ่ายเฮ้ยมาแรงมีลำ
แล้วเราจะไปเช็ดขยะ
มีรำหมอรำสีทน
หาหาแพ้มาเซ็นลูกเว้ย
เอาผ้าแพร่เซ็ตจักหน่อยลูกผ้าแพร่เซ็ตเอาเอาเซ็ตอันนั้นมันเนี่ย
กินยังเนาะตะวันน่ะเนาะ
มันเปื้อนเอามาไหนพี่ลูกตะวัน
เซ็ตน้ำ สองสี่หกแปดสิบก็เลยเอาหอดสิบ
หาแพ้มาลูก สิบบ่
อืม
สองสี่หกแปดสิบ สิบแพ็คกับหกสิบขวด
อืม
หกสิบขวดแต่จักจอกว่ะ
จอกนะคะต้องได้ซื้อใหม่อีกจอกนะบ่พอ อันนี้น้ำตรงน้ำตาล
เขากำหนดบ่ได้ดอกว่ากันว่ามันสิได้จักจอกนะ
อืม
อ่าอันนี้ก็ กินเบิดเรียบร้อยตอนนี้
เออแล้วแต่กลางมันอ่ะนะหมักหมักเข่ง
ไป จะเอามาแต่ใส่พอเห็นเขาก็เอามากิน
หมักเข่งพ่อใหญ่ซื้อเขาจะเอามาขายให้เรา
เฮ้ยหมาตัวไหนบ่เฮ้ย
คือได้กินตัวนี้
อืมเสือนี่เสือ
มันกินยังหมาตัวนี้ก็มี
เอาเอาเขาเสร็จแล้วเขาเสืองไปกินยังมาเหม็นเด้
จะกินแงนแงน กินแงนแงน
แรงพี่น้องสิลงมาแรงกันสิลงไปเล่นวัดแล้วสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกยังบ่ได้จบคลิปเด้อพี่น้องมาแรงนี่สิถ่ายให้เบิ่งอีกบรรยากาศตอนกลางคืน แล้วมื้ออื่นเช้าเขาก็มาเตรียมเห็ดของ
ฝนลูกฝนฝนซอยไว้
ลงทานของเรา เตรียมไว้เรียบร้อยเลยเด้อจ้า พี่ผู้ซอยค่ะหลานชายดิฉัน
เหยียบอันนี้มึง
โอ้ ย มันหนักบ่ลูก
ย่อย่อย่อย่
บ่แม่นสิอยากกินเฮ้ยอยากซอยหนนะบ่แม่นสิวนกินได้พี่น้อง
ย่อเอาลูกย่อเอาเออตู้เอา
โอ้ ยแม่เอ้ย
มันเกินกำลังลูก
หลานชายจ้าน่ะมันเกินกำลังย่อบ่ได้อยากให้อยู่เดียวนี่
แกเอาแก
ลากเอาเนี่ยนี่
ลากไป
ยู่ลูกหำยู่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 ดูพาน้องยู่ดู
โย่เอา โอ้ยลูกเอ้ย ฮันเด้ซ้อนนั่นเด้
นี่เสร็จนะนี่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 ลูกเสร็จนี่นี่
เขาเสร็จแล้วมันอยู่ใน
อ้าว
แต่ยางมันลูกแล้วยังสิแกะ
อ่ามัน
ไปเฮาจะแก้ไปเฮาอัน
ออกกี่ดอก นี่นี่นี่ลากคือผ้าเดี๋ยวได้เรื่องหมอว่าบาทนี่เฮ็ดได้ เอาเอา
ยู่ลูกยู่
พี่พี่พี่นี่มาเกาะพี่พี่
อ่ามันยู่เอาดีกว่า
เอาโยเอาโยเอาไปเอาไปเถาไปเอาไป
เออ เออยู่นั่นแหละ
เถาเอาเอาซอย <laughs> โอ้ยหลานชายก็ได้จะเป็นดูเป็นมัน
ไป เออ โยกไปลูกโยกไป
เอาโยเถาโยเอาแล้ว
อ่ามันโล่งโล่งมันโล่งมันจังไป
โยอีก อุ้ยโยอีกไหมไหม โอเคแล้วพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยด้วยจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านร่วมทำบุญด้วยกันจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
บายบายโอ้ย หายอมผม
อืมหยิบไปแน่เถา